สวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งหยังนี่ ไฟอวีด ยอดอวบอวบค่ะพี่น้อง หันขาวจั่วเลย ไฟอวีดค่ะไฟอวีด ยอดยางงามจ้ะ วันนี้เราพาพี่น้องมาเก็บไฟอวีดนะคะ ไฟเออวีด โอ้ย ม้วนใหญ่แหละก็มีเด้จ้ะพี่น้อง ม้วนนี้ยังหน่อยอยู่นะจ๊ะ แต่สิได้ม้วนที่ใหญ่แล้วนะคะ ยอดอ่อนๆนะ โอ้ยมือโหลดบังก่อน โธ่ โอ้ แม่งยังล่ะพี่น้อง งามงามค่ะ ขาวจั่วเลยพี่น้อง ขาวจั่วขาวจั่ว ใหญ่ แต่ก่อนที่เราไปเก็บยังไม่ใหญ่ป่านนี้นะคะ ใหญ่อีหลีจ้ะ ยังอวบอวบ สูงตาม สูงตามป่าหญ้านะคะหญ้าสูงไฟอวีก็สูงค่ะ โอ้ยยอดงามคักค่ะพี่น้อง ลุยป่า งามคักค่ะ คุณนะพี่น้องทั้งผลนะคะ ทำแง่ค่ะพี่น้องทำแง่ ยอดบวบค่ะ งามค่ะ น้องแนมเห็นน้ำโลดบ่เพราะว่ามันเป็นสีเดียวกันกับหญ้านะจ๊ะ นี่ อ่อนอ่อนพี่น้อง ค่ะ สีเดียวกันเลยกับหญ้า สีมีพันธุ์สีแดงๆกับสีเขียวๆแบบนี้นะคะ รสชาติโลว่าคือมันฝรั่งค่ะ ลูกชายมานะคะ ก็เลย เลยออกมาออกกำลังกายค่ะ ก็เลยแวะเบิ่งน้ำโอ้ย เพิ่นละใหญ่ละก่อนหน้านี้เรามาเบิ่งบ่ทันเห็นนะคะ โอ้ยยอดงามค่ะพี่น้อง โอ้ยดีใจได้เก็บไฟเออวี้ดนะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านใด อันอยู่แถวเยอรมันนะคะช่วงเนี่ย ก็ลองหาเบิ่งเด้อจ้าออกแล้วเด้อไฟเออวี้ดทางเยอรมันนะคะ ยอดงามแม่งค่ะพี่น้องอ่อนซ้อนเนาะ อีกป่าก่อนที่เราไปเก็บนะยอดบ่งามปานนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนเราไปเก็บจะเป็นสีแดงนะคะ ซะส่วนใหญ่แต่ตรงเนี้ยจะเป็นสีเขียว งามค่ะพี่น้องยังอ่อนๆอยู่ด้วยจ้ะ แต่เพิ่นอัวแห้งนะคะตรงเนี้ย อร่อยค่ะ เราสิตั้งกล้องไปได้ให้พี่น้องเห็นหญ้าสูงนะคะ มึงนี่นี่แล้ว บ่ทันได้พ่นหอดหญ้าขึ้นมานะคะ นี่ละม่วนที่ใหญ่ก่อนรถถึงหาบ่เห็น ม่วนที่แก่ก่อนเมืองพี่น้องเมืองพุ่น อวบคักนะคะ ปาดพี่น้องเมืองนี่น่ะ โอ้ยมื้อนี้ได้กินของแซ่บอีกแล้วจ้า หน่อไม้ฝรั่งโลดนี่ อืม งามค่ะค่ะไฟเออวีดของเราคุณน่ะ ขาวจั่วค่ะ อันอีกหน่อหนึ่งพี่น้อง อืมพี่น้องได้ยินเสียงนกน้ำเลยบ่ เรามากับป่าตรง ที่ได้ยินเสียงธรรมชาติก็แก๊กก็แก๊กนี่แหละจ้ะ พูดนะพี่น้องต้องพูดก็งามนะคะโอ้ยพี่น้องเห็นน้ำรถบ่นี่จ้ะ โอ้ยอยู่ในป่าหญ้าเด้นี่จ้ะโรแบกป่าหญ้าเข้ามา นั่นพี่น้องมึงนี่ โอ้ คันแนม ซื่อๆบ่ได้แหวกนี่บ่เห็นเลยค่ะพี่น้องหญ้าท่วม หญ้าตรงนี้สูงนะคะ ปาดพี่น้องเอ้ย คืออ่อนซ่อนแท้จ้า โอ้ยเก็บผัก ไฟเออวีดแล้ว นั่นพี่น้องยอดอวบๆนะคะ ขาวจั๊วะ นี่อีกค่ะพี่น้อง เบิ่งรถแหวกหญ้านะคะ ยังอ่อนๆอยู่จ้ะเบิ่งโอ้ยอ่อนซ้อนค่ะ นี่จ้าพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนหลายค่ะ อืม พาดหนองามงามค่ะ โอ้ยเก็บแบบฟินๆเลยพี่น้อง นี่อีก นี่อีกนี่อีกค่ะ ยอดขาวสังหลางเลยจ้ะ เราเจอดงของดีนะคะ ปีกายบ่เจอดงนี่ได้พี่น้องเจอตอนเล่าใหญ่แล้วนะคะ ปีนี้เราเลยมาจอบค่ะ นั่นเราประสบความสำเร็จแล้วจ้ะปุดเบิ่งดงค่ะพี่น้องแมนเบิดเลยจ้ะเราอยู่ในป่านะคะนะ เนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอดกันกับหญ้านะคะ หญ้าตอดโลด หญ้าตอดหน้าตอดพี่น้อง โอ้ งามคักน้องเห็นบ่นั่นก็ดอกแกเดอยู่นะคะแต่ว่าต้องแหวกหญ้า อืม อยากเอาแต่อ่อนๆนะจ๊ะพี่น้อง มันได้ใบยาวแล้วลูกบ่เอานะจ๊ะ ขาวจั่วค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ หวานนะ เขาพอท่านขึ้นพ่นหญ้ามาเลยจ้ะอยู่ใต้หญ้านะคะก็เลยงามเนี่ยพี่น้องเบิ่งแน่เนี่ย โอ้ ขาวจั่วค่ะ พอท่านพ่นหญ้าขึ้นมาค่ะปานใดจ้ะนะจ้ะพี่น้อง ปกตินะเราไปเก็บสันๆนะคะ สั้นๆ โอ้ อืมพี่น้องเนี่ยหน่อไม้ฝรั่งนะคะ โพดโพบักโม่บักแตงนะคะ มันคือโพดโพบักโม่บักแตงป่านนี้พี่น้องเลย โอ้ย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  เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งยอดค่ะ ปักใหญ่เลยค่ะ ปาด แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเห็นน้ำรถบ่จ้าทั้งนั้นน่ะแม่นเบิดเลยพี่น้องพุ่นพี่น้องเห็นน้ำรถบ่จ้านี่แม่นเบิดเลยจ้าเนี่ยดงไฟอวีดค่ะพูนนะคะพี่น้องแม่นเบิดเลยจ้าถ้าแหวกหญ้าเข้าไปก็จะเห็นหนอดที่อยู่ใต้ๆนะคะอันนี้มีตั้งแต่อันไฟอวีดค่ะพี่น้องกับอันผักตำแหน่ฝรั่งนะคะโอ้ยลูกก็อยากให้พี่น้องเห็นนำมึงแน่ค่ะนะหนวดขาวอวบเลยค่ะโอ้ยโอ้ยนะคะพี่น้องเอิ้งพี่น้องเบิ้งนี่เบิ้งหญ้าที่ละพี่น้องเบิ้งได้แหวกเข้าไปนะคะเนี่ยจ้ะโอ้เบิ้งไก่ๆจะบ่เห็นเลยพี่น้องจ้ะตัวนี้นี่สีแดงค่ะพันธุ์นี่สีแดงแหวกหญ้าเข้าไปนะคะนี่นี่จ้ะป๊าดเป็นดงนะคะดงของไฟอวีดนั่นเห็นบ่คือถ้าแหวกลงไปก็เห็นเลยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วหลายหลายนะคะงามงามพี่น้องเอ้ยนี่นะเห็นไหมคะนี่หน่อหนึ่งเห็นบ่พี่น้องงามคักนะคะพี่น้องเบิ่งแน่เนี่ยที่รถได้มานะคะโลกะสิพ่อซ้ำนี่นะคะพี่น้องเพราะว่าหลายแล้วนะคะนี่ก็สิกินแต่เทื่อนึงนะคะโรสิเก็บไปที่ละเทื่อก่อนนะคะเดี๋ยวมื้อหน้าเราจังสิพาพี่น้องมาเก็บใหม่นะคะสำหรับไฟอวีดคลิปนี้ก็สิยาวในจังหน่อยเลยจ้ะพี่น้องค่ะพอนะงามค่ะค่ะได้หอบหนึ่งเลยค่ะไฟอวีดงามคักงามแน่จ้ะอ่อนๆเลยเด้จ้ะพี่น้องปกติสิเก็บยอดสั้นๆสั้นๆนะคะเพราะว่าอยู่ในที่โล่งเนาะจ้ะเนาะแต่นี่อยู่ในป่าหญ้าค่ะเราก็เลยคล้ายๆกับว่ายืดนะคะพี่น้องพี่น้องคะยืดนะคะยืดแห้งนี่ยังอ่อนๆอยู่เด้จ้ะพี่น้องยังอ่อนแห้งนะคะมื้อนี้ลดได้แล้วไฟวีดเฮานะคะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมเด้อจ้ะนะคะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่ารถสิพาพี่น้องไปเก็บป่าใดอีกนะคะแล้วก็สิพาพี่น้องไปเก็บผักหยังในคลิปต่อไปรอเบิ่งรอชมเด้อค่ะคลิปนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รถนำเนเด้อจ้ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า